สวัสดี Vlog อี พี ห้านะคะ วันนี้เรามีงานเช้าอีกแล้วก็คือคาบคาบนี้นะคะ อาจารย์จะพาทุกคนในเสเอ้ยทุกคนในสาขานะคะ ไปเดินรอบมอ ก็คือเช้ามากแปดโมง แต่ตอนนี้ก็คือรออาจารย์เช็คชื่อนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าตอนเดินเป็นยังไง ก็ตอนนี้เราเดินได้ประมาณสองกิโลแล้วนะทุกคน ตอนนี้คือติดไฟแดงนะคะ เหนื่อยมาก ร้อนมาก โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินได้ครึ่งทางแล้วนะคะ แล้วเราก็มา
เอ้า Hi
หยุดตรงที่ร้านอะไรก็ไม่รู้ เรามาอยู่ตรงที่ร้านอะไรก็ไม่รู้นะคะ เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากอุ้ยทำไมแก
มันมืดแหม
รหก
ตอนนี้เรามาเรียนคาบบ่ายกันนะคะทุกคน
รูปแต้มรูปแต้มโดยส่วนมากเขียนประมาณช่วงยุครหกนะครับในในภาคอีสานในภาคเหนือต่างๆเนี่ย
วันนี้เราได้เจออาจารย์เบสด้วย
แต่วันนี้
วันนี้เราเรียนกับอาจารย์เบส
พอมาดู ตอนเด็กๆผมก็ต้องมานั่งวาดตามแบบนี้แต่ด้วยปัจจุบันยุคยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับ
คาบนี้เราก็มาเรียนภาพเกี่ยวกับภาพสเก็ตนะคะเพราะว่า อาทิตย์หน้าในคาบนี้อาจารย์จะพาเราไปวาดรูปนอกสถานที่ค่ะ
ใครใช้เอ่อ โอ้ย
ตอนนี้ก็คือไม่ไหวแล้วทุกคนจะหลับ
อ่ะเรามาลองวาดรูปตามอันนี้ดู
ไม่ชอบเลยอ่ะวาดรูปอ่ะ
วาดยังไงเอ่ย
ชอบมั้ย
ถ้าเราวาดตามอันนี้
อืม จะหลับแล้วค่ะ
งาม จะอะไรมาไม่สวย คนสวยหว่าก็ต้องงามอยู่แล้ว
ค่ะ ขอให้ทางด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ
ดอก ก็เป็นแบบสายฝอ อันนี้เราทำแบบสายฝอนะ เราจะเก็บผมไว้บ้านที่หลัง อู้สวยมาก
ตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่คนส่งสุดท้ายของคลาส
แอป
อ่า
เหลือตั้งเยอะ
เดี๋ยวจะให้ดูผลงานของคนสุดท้ายของคลาสนะคะ ว่าเขาสวยขนาดไหน นี่นะคะงานคนสุดท้ายของคลาสในวันนี้ ผลงานคนสุด
มาดู
อีกห้านาทีนะเราจะไปแล้ว ผลงานคนสุดท้ายของคลาสวันนี้เขามีดีไซน์นะคะ นี่นะคะ เบียร์
อันนี้ของใคร
ลอนมาม่า
จีนแค่เตี้ยวเหรอ
อันนี้จุกค่ะอันนี้จุก อันนี้ทรง
เต้
อันนี้ส่งมาฮอบ
สายฝอ
ส่งมาฮอบ
สายฝอ อันนี้สายแค่เตี้ยว
นี่นี่แหละค่ะผลงานของคนส่งสุดท้ายของคลาส เดี๋ยวเราจะไปซ้อมสโมนะคะทุกคนเป็นเวลาซ้อมสโมหนึ่งทุ่ม
ฝากติดตามผลงานนะคะ ก็ชิ้นนี้ จะฉายในโรงภาพยนตร์นะคะ ในเดือนกันยายนนะคะ ก็เป็นชิ้นที่ทวิตเตอร์เนี่ย ตอนนี้เป็นยุคของของของขาลงนะคะของทั้งสองแพลตฟอร์ม อ่าทีนี้มันเลยเป็น
ตอนนี้เราก็อบรมเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนหนึ่งทุ่มเราจะไปประชุม ชโมกัน ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ ดำดูสภาพเพื่อนแต่ละคนนะคะ ไหวไหมคะมอส
เออ ไปอยู่
อะไรนะ ไหวอยู่แบบใด เอาไม่ได้นะคะ
โอ๊ยกูจะบ้า บัตรประชาชนก็หาย
ไหวไหมคะเพื่อน
เรื่องเรื่อง
ไหวค่ะ
รอยช้ำอ่ะ เขาจะหานปะ
มอส
มึงปิดคลิปดิกูจะพูดแล้ว
สตาร์ทเลย <laughs> สกอยเก่านะคะ
แต่รถอืดมากคุณนะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วค่ะ เรากำลังกลับจากเออกำลังกลับห้องนะคะ หลังจากที่ไปปาร์ตี้มา
สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนวันนี้เรามีเรียนค่ะ ตื่นได้ก็บุญแล้ว เรียนเสร็จแล้วก็มาหากินข้าวนะคะ ทุกคนที่ตลาดน้อยเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวเราจะไปนอนต่อแล้วก็เจอกันอีกทีตอนไปซ้อมสโมหนึ่งทุ่มนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ซ้อมแล้วนะคะทุกคนไม่มี energy เลยวันเนี้ย
ครับเราก็มาถึงที่เราซ้อมของเราแล้วนะครับ
ดูกล้องแกกับกล้องฉัน
เออกล้องฉันไม่มีแสงเดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันก่อนนะคะ
วิ่งนะ
ตอนนี้เราก็ซ้อมเสร็จแล้วนะคะทุกคนเหนื่อยมาก สวัสดีค่ะทุกคนกับงานเช้าอีกแล้วเจ็ดโมง วันนี้เรามีงานของของมหาลัยนะคะ เป็นงานอะไรนะงาน
เฟสเมน
งานเฟสเมนนะคะ ทุกคนก็
Yeah, let's go.
หนูง่วงนอน หนูอยาก
นี่นะคะ แดก สว่าปามุมมามอยู่รวมอยู่อยู่รวมแล้ว นะคะแดกสว่าปามุมมามอยู่กับปีใหม่หมดแล้ว
สว่าปามค่ะ มาเด็กเลยค่ะ บ้านนาที่เราที่เดิมสร้างราคาแม่เขาสิหวนคืนลูกคนนี้สิกลับคืนบ้านเฮาแล้วเดิมรอพอวันที่พบเจอฮักเสมอที่รอคอยเป็นของฝันที่หลุดลอยยังสิถอยไปไกลออกมาเมื่อลงวันโหดร้ายที่วางลงและจงเข้าใจ ใจ เดี๋ยวไปฟัง
การ
เตรียมเต้นหมอลำนะคะทุกคน ตอนนี้ก็จบงานแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ แต่ก็สุขอ๋อ
นี่ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยละลา
เออละลาสนุกสนานไม่เหนื่อยเลย เหนื่อยไหมคะคนนี้
ไม่เหนื่อยครับทุกคน ไม่ได้เต้นซักหยด
ไม่ได้เต้นนะคะ ดูไม่ได้เต้น ไม่ได้เต้นยืนอยู่เฉยๆ
ถูก
เฉย
เต้นไหมเป็น
เฉย